เั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ก็ขยับเนื้อขยับตัวกร้อยดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมือ่อยปรับท่านั่งนะจ๊ะให้ถูกส่วนหยุดใจไปทีสู่นย์กลางกายอย่างเบาเบาสบาย ร้องก็ผ่์นคลายแล้วก็หลับตาพิมพลิมฝึกไปด้วยกันอย่างนี้นะจะปรับไปด้วยกันปรับเปลือกตาการหลับตาจะฟังผ่านนะลูกนะสำคัญะจะได้ไม่ช้านะต้องหลับตาให้เป็นและก่อนให้เกิดความคุ้นเคย แล้วก็ผ่อนคลายจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆแล้วก็ขยับท่าน,นั่งปรับท่าน,นั่งให้ถูกส่วนให้ถูกส่วนนะจ๊ะปรับตรงเนี้ยอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ มันจะได้เร็วนครับพอถูกส่วนแล้วเราถึงกลวมใจหยุดไปตงรงกลางคือแตะเบาๆให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รรู้สึกสบายในทุกครั้งที่เรานั่งนะจ๊ะ ให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตานี่สำคัญนะลูกนะพราะลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทางโลกอยู่นะ่ะมันจะมีเรื่องหยาบๆมาทำให้จิตใจเราหยาบตามไปด้วยเนะี่ยต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึกเริ่มต้นจากที่เราทำได้ง่ไงซะก่อนเช่นอย่างน้อยเราก็หลับตาให้เป็นสมมติเรานึกภาพไม่ออกก็เอาตรงเนี้ย ที่ง่ายหรือผ่อนคลายเป็นหลับท่านั่งเป็นแล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็นตรงกลางต้องง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็จะนึกถึงดวงใสๆ หรือองค์พระที่เราคุ้นเคยหรือแม่กับประเดบุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกายง่ายๆไม่สับสนเจ้าว่าจะเอาอะไรดีนะอะไรง่ายที่สุดนะตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อน หรือบางท่านก็รู้สึกผลหับตาแล้วตัวหายแวบแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคลือจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับเราเฉพาะตัวของเรานะจ๊ะเฉพาะตัวของเราหรือบางคนจะเริ่มด้วยการน,นึกถึงบุญก่อนนึกถึงความดีที่เราได้ทำเพื่อให้ใจมันชุ่มชุม บุญที่นึกถึงก็นึกถึงภาพบุญที่ราปิตที่สุดก่อนนึกได้ง่ายก่อนก็สร้างความชุ่มใจชื่นใจจะได้กระจายความฟุ้งกระจัดนิวรณ์ทั้งห้าความฟุ้งคิดเป็นในเรื่องราวต่างๆที่จะนำมาเป็นความยินดียินไลเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็ได้แปลว,ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายๆก่อนพอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้วจึงค่อยๆวางใจแต่นึกถึงบริกรรมอนิมิตหรือภาพที่เราคุ้นเคยจากที่ชัดน้อยไปหาชัดมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วก็เริ่มอย่างนี้ไปก่อนอีกเช่นเดียวกันต้องจนงนำจนะลูกนะมันจะได้เร็วแล้วก็ไปฝึกทำซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆสำหรัที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเกิกนึกถึงดวงใสได้หรือก็ถึงดวงธรรม หรือตรองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตหรือบริการรมนิมิตได้แล้วก็เนกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายในภาพอะไรที่เกิดขึ้นข้างในจะเป็นดวงจะเป็นกายองค์พระหมาปูชนียาจารย์ล้วนดีทั้งสิ้นไม่ต้างไป กังวลว่านึกไปเองหรือเห็นเองจะนึกเองหรือเห็นเองก็ช่างมันให้มีให้ดูก็แล้วก,การเห็นไม่ว่าจะนึกเองหรือเห็นเองต่ว่าใจของเราเนี่ยมีสมาธิแล้วแต่นึกกห้เห็นก็มีสมาธิระดับหนึ่งแตาเห็นเองก็ระดับที่ลึกขึ้นละเอียดขึ้นมันก็แค่นั้นเอง ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะความสงสัยทำให้ใจถอนจากสมาธิจิตที่กำลังละเอียดอยู่ก็จะถอยไม่ยากนี่ทั้งจำนะลุกนะเพราะถึงเวลาทำจริงๆแล้วก็จะเลิมทุกทีแล้วก็จะถามคำถามเดิมๆอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยบอก ว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่เคยบอกซ้ำๆบ่อยๆนะจ๊ะแต่พอถึงเวลาทำจริงๆพอมีอะไรให้ดูเนี่ยแต่เราก็กลับคิดว่าเอะนึกไปเองหรือเห็นจริงๆหรือเห็นเองอย่างนี้ มักจะเป็นกันอย่างนี้เพราะมันหมดเวลาแล้วนลุงนะเราะความตายไม่มีนิมิตหมาเนยะมัวไปลังเลสงสัยมันไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษคือจิตมันจะถอนก็จะยากให้โลกจำบรรทัดนี้เนะี่ยที่บอกซ้ำๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปอย่างสาบายสาบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลจะวิเคราะห์วิจารณ์ันางการแอดวานซ์ Advanced แล้วการที่ราละเอียดไปถึงตอนนั้นจะเอาไว้ก็เอาแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกใจให้มันหยุดนิ่งภาพ,พไปดูกับเราว่าหยุดได้ในระดับหนึ่ง เราก็นิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆการดูไปเรื่อยๆใจเ็จะนิ่งไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งนุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความละเอียดในระดับที่ทำลายความสงสัยของตัวเราเองได้ด้วยตัวของเราเองโดยประสบการณ์ภายในของตัวเราเอง ใจมันจะตั้งมันสงัดจากบาปอกุศลธรรมมันบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อหยุดนิ่งมันจะบริสุทธิ์มันจะนิ่งแน่นนิ่งในนิ่งแน่นในแน่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันนุ่มโนนคือมมละอียนุ่มโน เมื่อเราเอาของแข็งมาทําเป็นของเหลวเอาของเหลวว่าทําให้มันเป็นแก๊สอย่างนั้นแหละันนุ่มนวมก็ควรแก่การงานงานที่จะลือภพลือชาติรือกิเลสอาสวะหรือจะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปหรือศึกษาวิชาสามกระทั่งอาสวะขยาน ความรู้ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์กระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ไปจิตมันนิ่งแน่นนุ่มโนโนโควรในการงานมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นต้องจำแล้วก็ต้องทำนะลูกเนอไปทําทําซ้า ไม่ชำนาญทำซ้ำๆๆๆนับซ้ำไม่ทวนนับครั้งไม่ทวนให้สม,ม่ำเสมอจนเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันหายใจเข้าออกอะไรอย่างนั้นแหละแล้วว่าจิตนิ่งแน่นหนุดโดนโดยโครกายงานความริ้สิ์เกิดขึ้นมาเพราะวาความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่มีมีอะไรจะมาเทียบเทียมได้ความสว่างสงบเย็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งมันก็จะมาพร้อ,อมๆกันนะไม่ก่อนไม่หลังกันหรอกจะมาพร้อ,อมๆเหมือนเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใจมันก็จะ มุ่งเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆเ,เลยจนกระทั่งสามารถพึ่งพาตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่กลางแจ้งก็พึ่งพาตัวเองได้ไม่เหมือนผู้ที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยที่มุงที่บงังที่อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึก อุ่นปลอดภัยแต่ผู้ที่พึ่งตัวเองได้ก็มีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยด้วยตัวเองอยู่กลางแจ้งเป็นวัตระก็ได้อยู่โคนไม้ก็ได้อยู่ลอมฟางก็ได้หลบเขาตามถ้ำภูเขาที่สัง,งัดป่าช้าป่าชัดแปลว่าเมื่อใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก พึ่งตัวเองได้ตัวเองพึ่งตัวเองได้เป็นอยู่ได้ในตัวของตัวเองนี่แหละจ้าที่เรามานั่งฝึกหยุดฝึกนิ่งนอกจากเป็นทางมาแห่งบุญบุศสความบริสุทธิ์ก็จะไปถึงจุดที่พึ่งพาตัวเองได้เป็นอยู่ในตัวของตัวเองได้ ที่เรียกว่าอัตตาเิตโนโนอโทนัวว่นแหละตนได้เป็นที่พึ่งแก่นตนแล้วพอตนเข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวตนอยากเปลือกนอกเนี่ยใจมันจะล่อนไปเป็นชันชั้นชันชันโดยหยุดกันนิ่งมิตติมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปสู่ความละเอียด จะเห็นดวงก็จะเห็นดวงในดวงในดวงมีกายในกายมีดวงก็จะไปเรื่อยๆลุ่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ฝึกใจให้หย,ยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆได้จ้ะ สัพเพพุทธาพละปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโซเตอัทรัตธาสุขิตาวิรุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหาสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพธรรมานุภาเวนะ สัพสังขานุภาเวนะสะทาโสทิภวันตุเตสา